โอ้ยเกมนี้กูเบื่อ กูเบื่อชิบหาย ยึดแม่ม ฮ่าหัวร้อน simulator มันกลับมาหากูอีกแล้วกูร้อนหัวไปหมดเลยเนี่ย โอ้ย อืม เออเออไปเลยไปเลย let's go let's go let's go motherfucker ไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็วไป มึงไปสิว่ามึงไปมึงไปเลยสิสัส ชินี่ โอ้ยหนอมาชีดชีดอ่ะ อือบับ ร้อนหัวกูไปหมด เลย ไอ้เหี้ย ยกล้อแม่ง เออ นี่ ไปเลยเร็ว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 ไป ไปเลยเร็ว เออ ไปเร็วเร็วเหมือนเนี่ยเดี๋ยวมันตามหลังกูมาแกเล็กแค่โอ้ ตั้ม ชิบหายโอ้ยเหี้ยหัวกู ว้ายเหี้ย เอ้ยไอ้พ่อง ไปเลยเร็ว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 กูรีบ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 เปิดสวิตช์แม่ง เอ้ย ไปเร็ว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  โอ้ยต้องไปเร็วเร็ว เออ อ๋อถ้าความพีไปหนึ่งอัน ใช้เพชรแม่ง กาก ทิพหาย อะไรวะเนี่ย community showcase เอ้า อะไรมึงอะ อ้าวอยู่ดีกูได้ตังค์2,000เฉย กูมึงหลอนนะโอ้โห กูจะสอนละกูจะทำสเตเลยดิ กูน่าจะเส้นให้หมดเลยนะไม่งอนเลย เฮ้ยใครกูได้สีใหม่มั้ยนึกว่าโอ้ ยางแจม อย่ากลัวมันแปลกๆคิดรายการคิดรายการ มันน่าจะเสี่ยงกับการที่มันจะเกิดโฆษณาอย่างรุนแรงนะเว้ยถ้าเกิดกูเปิดคลิปนี้ โอ้ shit เชี่ยน้ำลายเต็มหน้าจอกูเลยชิบหาย ไอ้เชี่ยกูเจอรถไฟฟ้า กูเจอรถไฟฟ้าโอ้ได้ไหม shit เออ ไปไปไปทางไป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  ไปโอ้ได้จะไปแม่ง ว้า เออ เออ เจ็บคอเลยกู อย่าอัดคลิปให้มันเสียงดังมากเกินนะ อย่าแหกปากเยอะเยอะเกินกูอะ บ้าใครไม่รู้กูชนแม่งไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาไอ้เชี่ยน้ำลายเต็มหน้าจอกูเลยชิบหาย สาหร่ายนั่ง สาหร่ายนั่งสาหร่ายนั่งโอ้ สาหร่ายนั่งโอวัลตินสมาร์ทนี่ เกี่ยวอะไรวะ ไม่ได้แบบกูกินสาหร่ายนั่งแล้วมันกูจะฉลาดขึ้นหรอไม่ว่ากูโง่กว่าเดิม กูรู้เลยว่ากูโง่ไอ้เหี้ยนั่นไงกูว่าเลยควาย อือหือกูว่าแล้ว มันเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห เปิดประตูทีเดียวมึงซิ่งเลยนะ ขอให้มึงความตาย ตักชิบหายกูไปแล้วเออ นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่งกูออกก่อน กูออกก่อน โอเคแล้วเข้าอีกทีหนึ่ง วันนี้กูฉลาดชิบหาย เอาเฮ้ยอย่าค้างดิวะ ชินี่เอ้ยชิด กูใช้เพชรแม่ง โอ้ยกูบอกกูจะได้สีแดงของไอ้ชินี่ไอ้เหี้ยนี่ ฟังภาษาไทยรู้เรื่องไอ้เดี๋ยว ไอ้ฟิกก็ซ้อมมาอยู่ประเทศอะไรเดี๋ยวกูบุกประเทศแม่งเลย โอ้ยเลกาเตอร์หมาแมงบ่ ไอ้เหี้ยเลยเขียวทั้งแก๊งเลยสัส ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเขียวเลกาเตอร์เขียวทั้งแก๊งเลย ไอ้เหี้ยแก๊งยาเขียว มึงดูดิไอ้เหี้ยไม่เขียวทั้งแก๊งเลยกูแปลกอยู่คนเดียว นี่มันแก๊งชาเขียว1 กิโล1 กิโล งั้นกูก็ซิ่งนะครับรอคุยเลย โอ้ไม่นะไม่ ไม่คลิปกู ว่าคลิปกูน่าไม่น่ารอดว่ะน่าจะไม่น่ารอด มันไม่รอดชัวร์บอกก่อนลงไปปุ๊บกูโดนแบนปั๊บโอ๊ย ทำไมตอนแรกๆกูอัดคลิปอะคือทำไมแบบคำหยาบมันไม่มีเลยเว้ยแต่ว่าทำไมตอนหลังทำไมมันไม่คำหยาบวะ เออนี่ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับทุกคนไม่ไงกูพูดดีขึ้นมาทันทีกูมีไอ้สีเสรีภาพไอ้ยึดแม่ เรืออะไรวะเนี่ยเรือโจรสลัดสลัดสลัดผัก เหมือนมึงอะ เออ อย่าตาย นี่ขี้เสียวตูดชิบหาย เข้าใจป่ะเขาว่าแบบของดีไหม อีชิบหายเอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย กูใช้ไอ้ก็บด ไอ้ก็บด ไอ้เหี้ย อื้อหือ แล้วมึงให้กูใช้ไง เอ้า อะไรมึงอะ เอ้า สัตว์ เออ ดีแล้วกูชนะ ไอ้เหี้ย รถบดสองตาตีเลยไอ้ชิด เฮ้ย เหี้ยเร็วกว่ากูอีก ความสุขกับการใช้ระบบ ไอ้เหี้ยแม่ ทำไมมันช้าแปลกๆ วะ มันโกง มันโกง เหี้ยดิ เอ้ย เอ้ย กูต้องแซงมึงให้ได้ อู้ ใจเย็น มึงใจเย็น เฮ้ย ชิด มันมาแล้ว มันมาแล้ว กูว่าแล้ว โอ้ย บักปอบมึงเอ้ย อ้าว กูไม่อาจใช้ลีลาอะไรยิบ ไม่ อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย กูใช้โลเลดเดอร์ อ้าว เหี้ย เหี้ยตู เออ ทำไมมันขี่ชิวจังวะ เดี๋ยวมึงมีบูทให้กูแค่นี้นะ มีแต่ไอ้บูทน้ำมัน ไอ้เหี้ย มันชิวเกินไปมั้ย กูถามจริง โอเค กูได้เศษเหล็กแล้ว เออ โอ้โห กล่องสีเหลือง กล่องสีเขียว โอ้โห ยูทูบเบอร์ เออ เออ อุ้ย เหี้ย แม่งเร็วชิบหายเลย เออ เชี่ยเร็วจัด อ้าว ไอ้เหี้ยมันไปไหนอะน่ะ โอ้โห แม่งเร็วจริง เชี่ยมันใช้เซตแข่งกรูทีเดียวนี่มันชนะทุกเครื่องเลย ชิบหาย ใหญ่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  เออ เออ ว้า เออ โอ้โห มันไปไหนแล้วน่ะ เอ้า ไอ้เหี้ย เออ โอ้ยเนาะ แมปมันยาวนานนะวะ กี่กิโล โอ้ย เหี้ย 1 กิโลพอ กูว่ากูแพ้ชัวร์ กูตายเลยดีไหม ไม่อะ กูจะสู้ ไอ้แดงนั่นเป็นนักสู้ แต่ไอ้โต้นั่นเป็นนักเกะ เออ อ้าว มันตาย โอ้ มันตาย เสร็จกูงานเนี้ย เดี๋ยวมันตายตรงเส้นชัยปะ เฮ้ย เฮ้ย กูแบบมันนั่นคือดีนะ แบบตายตรงเส้นชัยอะ เออ <laughs> เดี๋ยวไอ้นี่มันหนุ่มเอามาเจอดีกว่า กูไม่รอดแล้ว เชี่ย ยาวนานชิบหาย กูชอบรถของไอ้ดี้ว่ะ เร็วชิบหาย เร็วกว่ารถกูอีก ถ้าเอาของแม่งมาแข่งกูนี่นะ ของแม่งน่าจะชนะ 100% อะ มึงดูดิ เชี่ย แม่งอัพไอ้แคนการูเต็มมะเนี่ย โอ้ย เย็ดแม่งไง กูออกก่อน ไอ้เหี้ย กูก็หัว